วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ ผมจะตั้งชื่อเรื่องก่อนแล้วกัน ชื่อเรื่องว่า ไม่เขียนดีกว่า ผมจะพูดชื่อเรื่องเลยแล้วกัน ชื่อเรื่องว่าแค่มะนาวลูกเดียวโอเค วันนั้นครับเป็นวันที่ยายผมเนี่ยแหละบอกให้แม่ผมไปซื้อ มะนาวให้หน่อย ตรงร้านป้าแมวนี่คือร้านป้าแมวนะครับ นี่คือร้านป้าแมว ตรงนี้คือร้านป้าแมว นี่ครับแม่ผมก็เดินมา นี่ไม่ใช่ดิไม่ใช่เดิน ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ตรงร้านป้าแมวเนี่ยนี่ตรงนี้จะมาเป็นร้านป้าแมวซึ่ง อยู่ตรงนี้นี่ไอ้ตรงที่อยากหน่อยจะเป็นร้านป้าแมว ซึ่งเป็นถนนที่ทำอยู่ ถ้าไปถึงอันนี้จะเป็น ก็จะไปถึงร้านป้าแมวแต่ ที่ แม่ผมไปตอนเนี้ยมันเป็นถนนที่ ยังไม่ได้ทำนะ ก็คือเนี่ยมันคือไอ้ตรงเนี้ยไอ้เส้นปกติ ก็คือ ตรงไปตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงเนี้ยเนี่ยไปทางเนี้ยจะเป็นตลาด ไปทางนี้นะตลาด ตรงนี้ตลาดโอเค ผมก็เลย แม่ผมก็จะบอกว่าแม่ผมบอกว่าจะพาไปทางที่ไม่เคยไปก็คืออ้อมไปทางนี้ อ้อมไป อ้อมไปเรื่อยๆแบบเลี้ยวไปมั่วๆจนไปเจอกับ ไอ้สองทางเนี้ย ทางหนึ่งเป็นทางถนนซึ่งก็น่ากลัว ทางหนึ่งเป็นทางลูกรัง ซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันมันจะเป็นทางแยกซ้ายขวา ทางเนี้ยไม่รู้ไปที่ไหน แต่ทางเนี้ยรู้ว่ามันสามารถทางเนี้ยไม่รู้ว่าไปที่ไหนเหมือนกัน คือตอนนั้นอะไม่รู้ว่าไปที่ไหนตรงเนี้ย มันจะมีบ้านคนอยู่ มันจะมีบ้านคน ตรงนี้นะสีแดงนี่จะเป็นบ้านคน ร้านป้าแมวอยู่ตรงนั้นตอนนั้นมืดมากไฟท้ายรถก็ไม่สว่าง ก็ไปขี่ไป ขี่จนถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ แม่ผมพยายามมองทางแต่ก็มองไม่เห็น แม่ก็เลยบอกว่ากลับเถอะ แต่พอผมพยายามมองทางก็คิดว่าใกล้ๆนั่นแหละเป็นร้านป้าแมวแหละแต่ ก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมอ่ะก็คือไปเรื่อยๆไป What the คือไปเรื่อยๆไป ตรงเนี้ยจะเจอร้านป้าแมวแหละ แต่ไม่ไปต่อไงมันมืดอ่ะมันมืดแล้วมองอะไรไม่เห็นด้วยแล้วตรงนี้มันเป็นบ้านคนนึกว่าจะเลี้ยวเข้าบ้านคนซะแล้ว เลยตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า เดี๋ยว ผมจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าแค่มะนาวลูกเดียว น่ากลัวมากเลย มันก็มืดอะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆไปเป็นชั่วโมงอะ แม่ผมก็เลี้ยวกลับมาทางนี้ กลับมา แล้วก็ไปขอมะนาว บ้านป้าคนอื่นแทนบ้านคนอื่นเขาแทนซึ่งเป็นอะไรที่ เรียกได้ว่า เจริญบอกเลย โอเคตั้งชื่อเรื่อง แค่มะนาว ลูกเดียว
เฮ้ย มาอยู่ข้างนอกก่อนนี่